เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะฮะโอ้โหเกือบชื่อผู้เกมผิดนะครับไปอยู่เกมบีดมาตั้งนานนะฮะ <laughs> ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับทักเข้ามาถามผมแล้วพี่จะทิ้งวันพันแมนแล้วเหรอพี่จะทิ้งไซตามะแล้วเหรอครับจะไม่กลับมาทำแล้วเหรอผมยังทำอยู่นะครับแต่ว่าแค่ช่วงนี้เนี่ยผมดองเพชรนะครับเก็บรอยุงแดง SSR นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันที่1เนี่ยเดี๋ยวสุ่มได้เจอกันแน่นอนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับศึกดวลเซิร์ฟจีนย่อนะครับเรียกได้ว่ารวมพลมหากาพย์มนุษย์ต่างดาวนะครับทีมที่โกงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับนี่เนี่ยครับดูดิครับทีมนี้นะพลัง7ล้าน8ครับดูทีมเขาดิครับโซนิก SSR ร่าง2นะครับเกวีนนะครับว็อกซี่แมนร่าง2แล้วก็ไอตัวใหม่นะครับที่มีโล่ไฟนะครับหรือว่าโล่ออกสีทองทองส้มๆนะครับนี่แล้วก็มีโจเซ่ร่างปีศาจนะครับแล้วก็ด็อกเตอร์จีนัทนะครับโอ้โหดูดิครับรวมพลตัวขี้โกงนะมันจะขี้โกงไปไหนอะ <laughs> มาอยู่ที่คนนี้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะใน6ตัวนี้นะบอกเลยนะครับโอ้โหมันแน่นอนครับสำหรับทีมนี้นะเดี๋ยวไปดูอีกทีมหนึ่งละกันนะฮะอีกทีมหนึ่งเนี่ยพลังอยู่ที่8ล้าน4นะครับพลังมากกว่านิดนึงด้วยนะครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าพลังมากกว่าจะได้เปรียบหรือเปล่าทีมนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะครับก็มีโซนิก ร่าง2เหมือนกันนะครับมีวัคซีแมนร่าง2นะครับมีจอมมันบูนะครับมีราชานั่นฟ้ามีเมลซากาดนะครับมีบิสคิงนะครับแต่ก็ถือว่าตัวโกงยังไม่เยอะเท่าทีมเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้รวมพลคนขี้โกงเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า2ทีมนี้เนี่ยทีมไหนจะโหดกว่ากันนะฮะเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับ โอ้โหฝั่งซ้ายมาถึงวัคซีนแมนร่าง2นะครับได้ขยายร่างก่อนเลยครับอย่างเท่นะครับโซนิกร่าง2เปิดก่อนแยกเกาพันล่างครับจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โหใช้จักระเก้าหางนะครับเมื่อกี้นี้
この世界の支配者になる。
แล้วดูเกวีนนะครับจะติด stun หรือเปล่าครับตีจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โหเอาเท้าทุบลงดินนะครับเรียบร้อยครับ ติด stun 3ตัวนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ฝั่งซ้ายนี่คือเป็นง่อยไปแล้ว3ตัวนะครับเท่ากับว่า จะใช้ได้แค่อีก2ตัวเท่านั้นนะครับแล้วเรียบร้อยครับตายไปแล้วครับเหลือ4ตัวเท่านั้นฮะ วัคซีแม้ร่าง2ฝั่งขวาขยายร่างคืนบ้างครับโซนิกฝั่งซ้ายบอกไม่ยอมอย่างนี้ต้องขยายร่างสู้ครับเปี้ยงโอ้โหยังเอาพันล่างเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยครับเหลือ4-5ครับ โจเซ่ร่างปีศาจตีธรรมดาเข้าไป1ทีครับจีนอสเรียกพวกมายิง วีคิงบอกจังหวะนี้ต้องลอง test damage ดูแล้วว่าโลกับมือเนี่ยใครจะแข็งกว่ากันก็ตีไม่เข้านะครับโลแข็งกว่านะครับเล็บกุดไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ เอาละครับจังหวะนี้โซนิกร่าง2เปิดอีกแล้วครับเปี้ยงเรียบร้อยครับเหลือ3-4เหลือ3-5นะครับตอนนี้
この世界の支配者になるの。
<laughs> โอ้โหจะรอดหรือเปล่าครับเกวินเอาอีกแล้วครับเปี้ยง โอ้โหเนี่ยมันโกงเกินนะครับเกวินมัน stun ดี3ตัวนะครับ แล้วติด stun นี่คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเสียให้เขาตีเล่นฟรีๆ1 turn เลยนะครับถ้าเกิดว่า มีติด stun นะครับเนี่ย มันจะเสียเปรียบตรงนี้แหละครับถ้าโดน stun นะฮะเรียบร้อยครับวัคซีนแมนร่าง2ตายไปแล้วครับเหลือ2-5เท่านั้นไม่น่าจะชนะแล้วนะครับตอนนี้ ขนาด damage เยอะกว่าด้วยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แล้วก็สู้กันนี่แทบจะชนะขาดลอยเลยนะครับดูครับเหลือ1-5แล้วนะครับเหลือจอมมารบู
この世界の支配者になるんだ。
อ้วนตัวเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เปี้ยง เรียบร้อยครับโอ้โหมาไวไปไวจริงๆครับทีมนี้ <laughs> โอ้โหน่าสงสารจริงๆครับคือแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะแทบจะตีไม่เข้าแล้วก็ไม่ได้ตีด้วยนะครับได้ตีอยู่ตัว2ตัวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นโดนสตันหมดเลยนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของทีมฮีโร่กันบ้างดีกว่าทางฝั่งของทีมฮีโร่นะครับทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่10ล้านนะครับนี่ มีหน้ากากหวานนะครับร่างไอดอลมีทัตสึมากิร่าง2นะครับนี่มีตัวกระบองนะครับมาใหม่นะครับแล้วก็กาโร่นะครับแล้วก็ปู่บอมแล้วก็ตัวสุดท้ายคืออะตอมิกนะครับโหไม่น่าเชื่อครับยังมีคนเอาอะตอมิกมาปั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าอะตอมิกเนี่ยจะฟันได้โหดขนาดไหนนะฮะสำหรับทีมนี้นะส่วนอีกทีมนึงครับพลังอยู่ที่17ล้านโอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะห่างกันเกือบ10ล้านเลยก็ว่าได้นะ <laughs> โอ้พลังห่างกัน7ล้านเอาอะไรไปสู้นะครับเป็นผมนี่ปล่อยจอยรอเลยนะครับอย่างนี้มีหน้ากากหวานนะครับมีทัตสึมากิร่าง2ยิปมันนะครับอาจารย์บุตรีครับมวยหยงชุนนะครับแล้วก็นักมายากลแล้วก็ปู่บอมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอัศวินขับเคลื่อนนะครับนี่ นักมายากลนี่เหมือนใส่มามั่วๆด้วยนะครับเนี่ยดูดิขนาดใส่มาแค่5ตัวนะครับ damage 10พลังรวม17ล้านนะครับจะโหดไปไหนนะครับแล้วก็ทุกตัวเป็นกรอบทองทั้งหมดยกเว้นทัตสึมากิเป็นกรอบแดงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า5ตัวพลัง17ล้านกับ6ตัวพลัง10ล้านเนี่ยใครจะโหดกว่ากันนะฮะเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะรอดจาก turn แรกหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่ารอด turn แรกแล้วจะตีตัวละทีก็ตายแล้วนะพลังห่างกันเยอะขนาดนี้นะครับดูครับหน้ากากหวานฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะเอาเรื่องอยู่ครับนี่จำกัดหลอดเลือดก่อนเลยนะครับตามด้วยทัตสึมากิร่าง2นะครับ
不愉快消えて。
ไปอย่างดูครับสนามพลังจะสามารถทำอะไรฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นเลยนะฮะ ยังครับยังไม่แสดงผลนะครับตอนนี้นี่โอ้ยกระบองเหล็กตีครับไม่ใช่กระบองเหล็กกระบองสองอัน <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อมั่วไปหมดแล้วนะไปอยู่เกมบีดนานเกินไปนะครับหน้ากากหวาฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับเปี้ยงเปี้ยงเรียบร้อยครับ2ตัวโดนจำกัดเลือดนะครับตอนนี้ โอ้ยก็ใช้ได้อยู่นะครับสนามพลัง
不愉快消えて。
เล่นเลือดหายไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะฮะ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ขนาดพลังห่างขนาดนี้ยังตีเข้านะครับถือว่าสุดยอดพอสมควรนะฮะ
どんどん行くよ。
เอาละครับยิบมันจังหวะนี้เปียกเปียกลี่รู้จักไหมมวยยงชุนไอ้หนูโอ้โหเรียบร้อยครับอะตอมิกไม่ทันได้โชว์ศักยภาพเลยนะครับ ไม่ทันได้ฟาดเลยนะตายก่อนแล้วนะฮะ <laughs> ปู่บอบจังหวะนี้ครับบอกเฮ้ยมวยยงชุนมาเด็กๆนี่เจอฝ่ามืออรหันต์ เอาละครับอัศวินขับเคลื่อนดึงดาบขึ้นมาแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงนะครับน่าจะจบที่ turn นี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ไปยังจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเหลือ1-5อีกแล้วนะครับภาพฉายนี่มันวนเวียนซ้ำเหลือเกินนะเหมือนเดจาวูเลยนะฮะ <laughs> เหมือนภาพนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อกี้นี้นะครับ นี่แล้วดูครับโอ้โหอึดจัดครับทัตสึมากิร่าง2นี่โอ้โหยอมรับเลยนะครับใช้ได้เลยครับ
不愉快消えて。
เป็นตัวเดียวนะครับที่ทั้งมี damage นะทั้งขี้โกงแล้วก็อึดนี่เผลอๆพอๆกับพวกด้วงพวกตัวแท้งได้เลยนะครับสำหรับทัตสึมากิร่าง 2นะหรือหัวเขียวนี่นะครับ
どんどん行くよ。
เอาละครับจังหวะนี้สามารถหลุดรอดไปได้หรือเปล่าไปเยี่ยง เรียบร้อยครับโอ้โหไม่รอดนะฮะ <laughs> เอาที่ไหนมารอดนะครับ10 ล้านต่อ17 ล้านนะแค่เห็นพลังนี่ก็แตกต่างกันเยอะเหลือเกินแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับศึกดวลเซิร์ฟจีนย่อนะครับมากันให้หายคิดถึงสักหน่อยนะครับเดี๋ยววันที่1เนี่ยเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับยุงแดง SSR ใครอยากเห็นผมเกลือนะครับ กดแจ้งเตือนตั้งตารอไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับสำหรับการกลับมาของ One Punch Man The Strongest นี้นะครับโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ